بسم الله الرحمن الرحيم إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ขอความสันติความเมตตาปราณีความโปรดปรานความเป็นสิริมงคลจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาจงประสบแด่ท่านผู้ชม จงประสบแด่พี่น้องมุสลิมพี่น้องผู้ร่วมศรัทธาทุกๆท่านนะครับ ท่านผู้ชมที่เคารพทุกๆท่านครับท่านกำลังติดตามรับชมรายการคุณธรรมอิสลามครับ เราพูดคุยกันมาหลายตอนแล้วนะครับในเนื้อหาที่เกี่ยวข้องกับ คุณธรรมอิสลามในเนื้อหาที่เกี่ยวข้องกับความเข้าใจพื้นฐานของพวกเราในสิ่งที่สำคัญในศาสนาของเราครับ เราพูดคุยถึงหลักอะกีดะห์เราพูดคุยถึงการกระทำอิบาดะห์ที่สำคัญเรื่องของการละหมาด และในขณะนี้เรากำลังพูดคุยกัน ถึงเรื่องของอัลกุรอานครับในหลายตอนที่ผ่านมาเราก็ได้พูดถึงอัลกุรอานในหลายแง่มุมนะครับสำหรับวันนี้ครับเราจะคุยกันถึงประเด็นต่างๆที่เกี่ยวข้องกับอัลกุรอานอีกเช่นเคยครับ อัลกุรอานนั้นถูกประทานลงมาเพื่อเป็นทางนำให้กับบรรดามนุษยชาติทั้งหลายนะครับเพื่อที่จะนำพวกเราออกจากความมืด ของการไม่รู้ออกจากความมืดของการหลงผิดไปสู่แสงสว่างแห่งศรัทธาไปสู่แสงสว่างแห่งอะกีดะห์ไปสู่แสงสว่างแห่งอัลอิสลาม อัลกุรอานนั้นลงมาเพื่อเป็นทางนำและเพื่อเป็นความเมตตาแก่มนุษยชาติทั้งหลายอัลกุรอานนั้นถูกประทานลงมาเพื่อให้เราได้คิดได้ใคร่ครวญเพื่อที่จะนำไปปฏิบัติ นำไปพัฒนาคุณภาพชีวิตของพวกเราในทุกๆด้านครับอัลกุรอานนั้นมีผลในเรื่องของการขัดเกลาจิตใจของเราให้มีความสะอาด อัลกุรอานนั้นมีผลในเรื่องของการขัดเกลาจิตใจของเราให้มีความอ่อนโยนให้มีความอ่อนน้อมให้มีความถ่อมตนและอัลกุรอานนั้น มี คุณประโยชน์ในเรื่องของการเพิ่มพูนผลบุญของเราเนื่องจากการอ่านอัลกุรอานก็จะเป็นการเพิ่มพูนทุกๆตัวอักษรก็จะได้รับการตอบแทนความดีการอ่านอัลกุรอานทุกๆตัวอักษรก็จะถูกคูณ ผลบุญของการทำความดีไปเป็นสิบเท่าและการเรียนการสอนอัลกุรอานก็จะได้รับความร่มเย็นได้รับสกีนะห์ได้รับความสงบสุขจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาบรรดามาลาอิกะฮ์ก็จะมาล้อมมาห้อมล้อมพวกเราในขณะที่ทำการเรียนการสอนอัลกุรอานทำความเข้าใจเกี่ยวกับความหมายหรือแง่มุมต่างๆของอัลกุรอาน ทั้งหมดนี้คือสิ่งต่างๆที่อัลกุรอานนำมาให้กับชีวิตของบรรดาผู้ศรัทธาที่มากกว่าหนังสือเล่มหนึ่งหรือมากกว่าหนังสือเล่มใดๆในโลกนี้เป็นคัมภีร์ ที่จะสร้างสายสัมพันธ์ที่แน่นแฟ้นระหว่างเรากับอัลกุรอานอย่างจริงจังนะครับเพราะฉะนั้นจงมอบกุรอานให้กับหัวใจของท่าน แล้วอัลกุรอานก็จะมอบทางนำและศรัทธาให้แก่หัวใจของท่าน จงมอบอัลกุรอานให้กับปัญญาของท่านครับแล้วอัลกุรอานก็จะมอบฮิกมะห์มอบวิทยาปัญญาและการจำแนกถูกผิดให้แก่ปัญญาของท่านเช่นเดียวกัน อัลกุรอานนั้น ถ้าใครได้ศึกษา โดยละเอียดแล้วหรือใคร่ครวญในความหมายแล้วก็จะพบว่าแท้จริง มันถูกประทานลงมาจากพระผู้เป็นเจ้าถูกประทานลงมาจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเป็นสัจธรรมที่แท้จริง หรือคนที่ไม่เข้าใจความหมายก็สามารถที่จะสัมผัสได้ถึง อรรถรสของอัลกุรอานสัมผัสได้ถึงความไพเราะของอัลกุรอานและสัมผัสได้และรู้ว่านี่ย่อมไม่ใช่ฝีมือการประพันธ์ของมนุษย์แน่นอนนะครับนี่คือประเด็นต่างๆที่เราได้พูดคุยกันไปอย่างมากมายนะครับในรายการของเราในหลายๆตอนที่ผ่านมา ทีนี้ถ้าสมมุติว่าเราไม่ยึดถือเอาอัลกุรอาน สมมุติว่าเราละเลยต่ออัลกุรอาน เราจะพบกับอะไรบ้างการถดถอยทางวิชาการการถดถอยทางด้าน วิชาความรู้การถดถอยทางด้านการปกครองทางด้านการเมืองหรือการสิ้นสภาพจากการมีสถานะเป็นผู้นำ ของมุสลิมนั้นคือสิ่งที่ปรากฏขึ้นให้เราเห็นอย่างชัดเจนครับในประวัติศาสตร์ของอิสลามนั้นเราเคยรุ่งเรืองมาก่อนอิสลามนั้นหลังจากยุคของท่านนบีมูฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมอิสลามเริ่มเข้มแข็งตั้งแต่ท่านนบีมูฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมอพยพ จากมักกะฮ์สู่มะดีนะห์ท่านก็เริ่มที่จะสร้างและวางรากฐานวางความเป็นปึกแผ่นให้กับอัลอิสลาม ด้วยกับการที่ กำชับสั่งสอนขัดเกลาอบรมบ่มนิสัยบรรดาซอฮาบะห์ต่างๆและผู้คนมากมายในยุคนั้น ให้มีความเชื่อความศรัทธาและยึดมั่นกับอัลกุรอานอย่างแท้จริง บทบัญญัติต่างๆที่เกี่ยวข้องกับอะกีดะห์บทบัญญัติต่างๆที่เกี่ยวข้องกับอิบาดะห์บทบัญญัติต่างๆที่เกี่ยวข้องกับมุอามาละห์การมีความสัมพันธ์ การมีความ สัมพันธ์ระหว่างมนุษย์ด้วยกันการทำธุรกรรมการประกอบธุรกิจการทำมาค้าขายทุกอย่าง ที่เกี่ยวข้องกับชีวิตของมนุษย์ถูกประทานและถูกบัญญัติไว้ในอัลกุรอาน ท่านนบีและบรรดาซอฮาบะห์ ได้นำสิ่งเหล่านี้ที่อยู่ในอัลกุรอาน มาปฏิบัติใช้ในชีวิตจริงๆของท่านยังความเจริญให้กับรัฐอิสลามและขยายขอบเขตขยายแว่นแคว้นไปจนกระทั่งมีอาณาเขตที่กว้างไกลจนยุโรป จนกระทั่งถึงทางตะวันออกควบคุมเอเชียเกือบทั้งหมดนี่คือความรุ่งเรือง ของอิสลามอันเกิดขึ้นจากการที่พวกเขานั้นมีความยึดมั่นในบทบัญญัติของอัลอิสลามหรือพูดได้อีกในหนึ่งก็คือพวกเขามีความยึดมั่นกับอัลกุรอานนั่นเอง แต่เมื่อประชาคมมุสลิมพากันละเลยพากัน ไม่ให้ความสำคัญกับอัลกุรอานเท่าที่ควรปล่อยปละละเลยไม่ศึกษาไม่ค้นคว้าเพิ่มเติมไม่เอาใจใส่ต่ออัลกุรอานความตกต่ำต่างๆก็เริ่มคืบคลานเข้ามาสู่สังคมมุสลิมของเรา ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเคยร้องทุกข์ต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาว่าหมู่ชนของท่านนั้น เริ่มห่างเหินจากอัลกุรอาน ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมกล่าวว่ายาร็อบโอ้พระผู้เป็นเจ้าของฉัน อินนะกอมีอิตตะคอซูฮาซันกุรอานะมะฮยูรอ แท้จริงหมู่ชนของฉันประชาชาติของฉันนั้นพวกเขาได้ยึดเอาอัลกุรอานนี้เป็นที่ทอดทิ้งเสียแล้วหมายถึงบรรดาประชาชาติของ ท่านนั้น ได้เริ่มละทิ้งได้เริ่มห่างเหินต่ออัลกุรอาน การห่างเหินอัลกุรอานเพียงเล็กน้อยของประชาชาติอิสลามในยุคต้นซึ่งเป็นผู้ที่ใกล้ชิดกับอัลกุรอานอย่างยิ่งก็ยังความ วิตกกังวลให้กับท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม ที่ท่านบอกว่าประชาชาติของท่านเริ่มห่างเหินอัลกุรอานนั้นถ้าเทียบกับพวกเราในปัจจุบันนี้ดูเหมือนว่าจะห่างไกลกันเหลือเกินเพราะว่าพวกเรานั้นเกือบจะพูดได้ว่าละทิ้งครับไม่ใช่ห่างเหินอัลกุรอาน พวกเราละทิ้งอัลกุรอานกันซะแล้ว ในขณะที่บรรดาซอฮาบะห์ของท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมนั้นขมักเขม้นเอาจริงเอาจังกับอัลกุรอานหรือบางครั้งการเผลอเรอของท่านเหล่านั้นอาจจะทำให้ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมไม่สบายใจถึงกับ ถูกกล่าวไว้ในอายะกุรอานนะครับในซูเราะห์อัลฟุรกอนที่ว่าประชาชาติของท่านนั้นห่างเหินจากอัลกุรอานแต่ถ้ามาเทียบกับพวกเราในปัจจุบันนี้พวกเรานั้นห่างเหินอัลกุรอานยิ่งกว่าเพราะฉะนั้น การที่เราห่างเหินอัลกุรอานนี้เองครับที่จะนำปัญหาต่างๆมาสู่พวกเรานำความตกต่ำต่างๆมาสู่พวกเราอย่างมากมาย อัลกุรอานถูกเปลี่ยน จากผู้คนในยุคปัจจุบันนี้ในยุคก่อนที่อิสลามรุ่งเรืองนั้นพวกเขายึดเอาอัลกุรอานมาเป็นกฎหมายเขายึดเอาอัลกุรอานมาเป็นธรรมนูญของชีวิตทุกอย่างที่เขาจะก้าวเดินทุกอย่างที่เขาจะตัดสินใจทำทุกอย่างที่เขาจะใช้ตัดสินในระหว่างข้อพิพาทของพวกเขากันเองก็ใช้อัลกุรอานทั้งสิ้นในปัจจุบันนี้พวกเราละเลยที่จะนำอัลกุรอานมาเป็นธรรมนูญชีวิตเราหันไปพึ่งพา ให้ความสำคัญกับกฎหมายที่ตราขึ้นโดยน้ำมือของมนุษย์ซึ่งบางอย่างก็ให้ประโยชน์กับคนกลุ่มหนึ่งบางบางข้อบางมาตราก็ไปริดรอนสิทธิของคนอีกกลุ่มหนึ่งก็เป็นสิ่งที่เกิดขึ้นได้อันเนื่องจากกฎหมายที่ตราขึ้นจากน้ำมือของมนุษย์นั้นย่อมไม่มีความสมบูรณ์อย่าง ร้อยเปอร์เซ็นต์ อาจจะมีข้อดีอยู่บ้างหรืออาจจะคนกลุ่มหนึ่งได้รับประโยชน์และคนกลุ่มหนึ่งอาจจะเสียประโยชน์คนที่ได้รับประโยชน์ก็สรรเสริญว่ากฎหมายนี้มีความยุติธรรมคนที่เสียประโยชน์ก็จะร้องตีโพยตีพายและร้องทุกข์ว่ากฎหมายนี้ไม่เป็นธรรมต่อเขาเพราะฉะนั้นกฎหมายที่เกิดขึ้นจากน้ำมือของมนุษย์ก็ไม่มีความสมบูรณ์เพียงแต่ว่าประกาศใช้กันไปเพื่อที่จะรักษาสังคมส่วนใหญ่ให้สามารถดำรงอยู่ได้เท่านั้นเอง ซึ่งแตกต่างกับบทบัญญัติของอัลกุรอาน ซึ่งมีความเป็นธรรมและสามารถอธิบายได้ทุกๆอายะห์ทุกๆมาตราของอัลกุรอาน การที่นำอัลกุรอานมาตัดสินข้อพิพาทต่างๆที่เกิดขึ้นในชีวิตของพวกเราก็จะได้รับความยุติธรรมทั้งสองฝ่าย เพราะฉะนั้นการที่เราละเลยอัลกุรอานและไปยึดเอาบทบัญญัติที่เกิดขึ้นจากน้ำมือของมนุษย์ ก็จะทำให้ความ สมานฉันท์ความปรองดองในสังคมของพวกเราลดน้อยลงไป อันเนื่องจาก ข้อตัดสินที่บางฝ่ายรู้สึกว่าไม่เป็นธรรมต่อชีวิตของเขานั่นเอง พวกเรานำอัลกุรอานไปแลก กับสิ่งต่างๆที่มีค่ามีราคาเพียงน้อยนิดในทัศนะของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา เรายินดีที่จะเปลี่ยนแปลง บทบัญญัติของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา เพื่อให้สอดคล้องกับชีวิตของเรา เรายินดีที่จะเปลี่ยนแปลงบทบัญญัติของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา เพื่อผลประโยชน์เพียงเล็กน้อยที่เราจะได้รับในโลกดุนยานี้ เราเปลี่ยนแปลง บทบัญญัติของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาที่ระบุไว้ในอัลกุรอานด้วยกับราคาเพียงเล็กน้อย เพื่อให้เราได้รับคำสรรเสริญได้รับคำเยินยอได้รับการยอมรับจากมนุษย์ด้วยกัน เมื่อสิ่งเหล่านี้เกิดขึ้นซ้ำแล้วซ้ำเล่า เมื่อการที่เราละทิ้งบทบัญญัติที่มาจากพระผู้เป็นเจ้าซ้ำแล้วซ้ำเล่า ก็ทำให้ชีวิตทำให้สังคมทำให้ประชาชาติมุสลิมและอิสลามประชาชาติมุสลิมทำให้พวกเรานั้นตกต่ำและได้รับการ ดูหมิ่นดูแคลนได้รับการมองด้วยกับสายตาที่ไม่เป็นที่ชื่นชม ได้รับการมองด้วยสายตาที่ดูถูกเหยียดหยาม ทั้งหมดนี้เกิดขึ้นจากความละเลยของพวกเราที่ได้ละทิ้งอัลกุรอาน การหลงลืมอัลกุรอาน คัมภีร์ที่เคยสร้างรัฐอิสลามขึ้นมา คัมภีร์ที่เคยสร้างประเทศอิสลามขึ้นมา คัมภีร์ที่ได้สร้างความสันติสุขและสร้างอารยธรรมต่างๆให้กับโลกนี้อย่างมากมาย เมื่อเราละทิ้งเราก็จะกลับไปสู่จุดที่ตกต่ำอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาตรัสไว้ในซูเราะห์อัมบิยะห์อายะห์ที่สิบนะครับ อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาตรัสว่า ละกอดอันซัลนาอิลัยกุมกิตาบันฟีฮิซิกรุกุมอาฟะลาตะกิลูน เราขอสาบานว่าแท้จริงเราได้ให้คัมภีร์อัลกุรอานมายังเจ้า ในนั้นมีข้อเตือนสติแก่พวกเจ้า พวกเจ้าไม่ได้ใช้สติปัญญาบ้างดอกหรือ อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาตรัสว่า พระองค์นั้นได้ให้คัมภีร์อัลกุรอานมายังพวกเรา ซึ่งในอัลกุรอานนั้น รวมเอาข้อเตือนสติต่างๆแก่พวกเจ้า เตือนสติในทุกเรื่อง เตือนสติให้เรารักต่ออันอิสลาม เตือนสติให้เรารักท่านนบีมูฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม เตือนสติให้เราเป็นพี่น้องกัน เตือนสติให้เรา รักที่จะเป็นผู้ให้ รักที่จะเป็นผู้ที่หยิบยื่นให้คนอื่น เตือนสติให้เราไม่เห็นความเจ็บปวดของพี่น้องมุสลิมของเราเป็นเรื่องเล่นๆ เตือนสติเราให้เราคิดว่าอันไหนที่เรายื่นมือเข้าไปช่วยพี่น้องมุสลิมของเราได้เราต้องช่วย เตือนสติเราในทุกเรื่องครับ ที่จะทำให้สังคมนี้พัฒนาขึ้นไป แต่ถ้าเราละเลยที่จะศึกษาอัลกุรอาน เราก็พลาดโอกาสที่จะได้รับคำตักเตือนจากอัลกุรอาน พลาดโอกาสที่จะได้รับการชี้แนะการชี้นำจากอัลกุรอาน ให้ประสบความสำเร็จดังเช่นบรรพชนของเราที่เคยประสบความสำเร็จมาแล้วด้วยกับการที่พวกเขายึดมั่นในอัลกุรอาน เพราะฉะนั้นความตกต่ำความยุ่งเหยิงความวุ่นวายต่างๆก็จะเกิดขึ้นรวมถึงความหยุดนิ่งในเวทีชีวิตความหยุดนิ่งทางการเมืองความหยุดนิ่ง ของพัฒนาการทางสังคมและทางเศรษฐกิจจึงเกิดขึ้นกับประชาชาติมุสลิมอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้อันเนื่องจากพวกเขานั้น ละทิ้งหรือละเลยต่ออัลกุรอานนั่นเองอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาตรัสในซูเราะห์ตอฮาอายะที่หนึ่งร้อยยี่สิบสี่ถึงหนึ่งร้อยยี่สิบหกครับอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาตรัสว่าวะมันอะรอดอันซิกรีฟะอินนะละฮูมะอีชะตันฎอนกะ วะนะฮชุรุฮูเยามัลกิยามะติอะมา ผู้ใดที่ละทิ้งหันห่างออกจากการรำลึกถึงเราอัลกุรอานนั้น เป็นหนึ่งในการรำลึกถึงอัลลอฮ์เนื่องจากอัลกุรอานมีลักษณะที่อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาเคยเรียกว่าอัลซิกรอบทรำลึกหรือการรำลึกถึงอัลลอฮ์เช่นเดียวกัน การอ่านอัลกุรอานก็เป็นเป็นการรำลึกถึงอัลลอฮ์ การศึกษาความหมายของอัลกุรอานก็เป็นการรำลึกถึงอัลลอฮ์อัลลอฮ์เลยบอกในอายะนี้ว่าผู้ใดที่หันห่างออกจากการรำลึกถึงพระองค์หันห่างออกจากอัลกุรอานเขาก็จะมีชีวิตอยู่ในดุนยานี้อย่างยากลำบากอย่างคับแค้น และจะถูกฟื้นคืนชีพขึ้นมาในวันกิยามะห์ในสภาพของผู้ที่ตาบอด กอลาร็อบบีลิมาฮะชะรุตานีอะมะ วะกอดกุนตุบอซีรอ โอ้พระผู้เป็นเจ้าของฉันคนที่ถูกฟื้นขึ้นมาในสภาพของผู้ที่ตาบอดก็จะร้องทุกข์กับอัลลอฮ์ว่าโอ้พระผู้เป็นเจ้าของฉัน เหตุผลอันใดเล่าที่พระองค์ให้ฉันฟื้นขึ้นมาในสภาพที่มีตาเป็นผู้ที่ตาบอดทั้งๆที่ฉันเคยเป็นผู้ที่มองเห็นในตอนที่อยู่ในโลกดุนยา ก็ละกะซาลิกะอะตัตกะอายาตุนะ ฟะนาซีตะฮาวะกะซาลิกันเยามาตุนซา เหตุผลก็คืออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาก็จะตอบว่า เนื่องจากอายัตต่างๆของเราหมายถึงอัลกุรอาน ได้มีไปยังพวกเจ้าแล้วและเจ้าก็ละเลยหลงลืมละทิ้งต่อมันต่อบรรดาอายัตต่ออัลกุรอานนั้นและนี่แหละวันนี้เจ้าจึงถูกลืมเช่นเดียวกัน ท่านผู้ชมที่เคารพทุกๆท่านครับการละทิ้งอัลกุรอานจะนำความตกต่ำมาสู่ชีวิตของเรานำความตกต่ำมาสู่สังคมนำความตกต่ำมาสู่ประชาชาติของพวกเราเพราะฉะนั้น เริ่มกับหันมาให้ความสนใจกับอัลกุรอานอย่างจริงจังทั้งการศึกษาทั้งการอ่านทั้งการตะดับบุรการใคร่ครวญในความหมายและการนำไปปฏิบัติใช้ในชีวิตจริงของเราก็จะช่วยกันฟื้นฟูประชาชาติอิสลามให้กลับมาเป็นประชาชาติที่มีชีวิตชีวามีความเคลื่อนไหวทั้งในแง่ของชีวิตในแง่ของสังคมในแง่ของเศรษฐกิจ ที่จะกลายมาเป็นผู้นำกลายมาเป็นผู้ที่มีพลังในการเคลื่อนไหวอีกครั้งหนึ่งแต่ตราบใดที่เรายังหลับไหลด้วยกับการละทิ้งอัลกุรอาน ทั้งชีวิตของเราสังคมของเราและประชาชาติอิสลามก็จะอยู่ในภาวะที่ชะงักงันจากการเจริญเติบโตและอยู่ในภาวะที่ตกต่ำเช่นนี้ต่อไปอีกเป็นระยะเวลานานทีเดียวครับท่านผู้ชมครับรายการคุณธรรมอิสลามในวันนี้ หมดเวลาลงอีกเช่นเคยครับยังมีสาระดีๆอีกมากมายนะครับในรายการของเราขอให้ท่านผู้ชมทุกท่านได้โปรดติดตามรายการของเราในช่วงต่อไปนะครับสำหรับวันนี้จากลาท่านผู้ชมทุกท่านไปด้วยเวลาเพียงเท่านี้ครับวะบิลลาฮิตตอฟีกวัลฮิดายะฮ์อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์